เฮ้ยคุณดามเอ้ยอย่าถามอย่างนั้นเลย
หอกระจายข่าววะ <coughs> เอากระเป๋าไม่เอาวางไว้เหรอ
ขนาดบ่เสียบปลั๊กได้เนี่ย ขนาดรุ่นไม่เสียบปลั๊กนะนี่หอกระจายรุ่นนี้เนี่ย
ผมนอนอยู่ห้องยังได้ยินอยู่ห้อง
จังสั้นแหละถ้าติดถ้าติดเสียบปลั๊กนี่สิขนาดไหนคิดเบื้องเอาซะนั่นแหละ เสียงดังเสียงดังรุ่นนี้
จะไปไหนนี่
ไปรับเหมาค่ะ
เอาบอ
ดูสิคะ
เอากาแฟไม่ขายแล้วเหรอ
ดูบรรยากาศดูฝนดูบรรยากาศฝนก็ตก ดูซินี่ชีวิตผู้รับเหมาเนี่ย
อืม
ลำบากลำบาก เงินเพิ่นบ่แล้วก็ต้องได้ไปติด
อืม
เก็บงานให้เพิ่นนะคะ ไปทำงานให้เพิ่นก่อนวันนี้นะ
<coughs> ฝนสาดฝนสาด มันสาดเข้าข้างบนนี่
น้ำกระท่วมเพื่อนก็ต้องมารับเหมาเอฟ
ยังแก้ไขมาอยู่มันช่วงมันสั้น
ซี เอฟ ซี ผู้ละคนก็กดดันแท้ๆจะแม่นสู้เจ้ากดดันสั่ง
เขาเรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน
เบิ่งสภาพผู้รับเหมารู้ค่ะ กางเกงอะขาดรุดลุ่ยเบละเนี่ย
<laughs>
ว้าย
บักจะเสียบเด้อนะ ไปกับน้ำนะ
เอาไหน
ปลั๊ก
ปากไป
เอาคือบ่ถอดปลั๊กไฟอยู่เพื่อนข่อยมีเหรอดิ
ทอดแล้ว
ถอดแล้ว
แต่ปลั๊กยังบอกเจ็บ
มานะคะมาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ มารับเหมาค่ะ กาแฟฝนตกก็ขายไม่ได้นะคะ ร้านกาแฟก็ไม่ได้เปิดก็เลยต้องมาหาเงินนะคะ
<laughs>
มารับเหมามาติดวอลเปเปอร์ให้พี่ชิดนะคะ แต่ลูตนคืออย่างนี้
ตารางเมตรละจากบาทเหรอเนี่ย
ว่าจะนอนเป็นอยู่เงินก็ได้
ตารางเมตรละจากบาท
ตารางเมตรละอันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนสิให้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อทำเสร็จแล้วค่อยคิดตังค์บ่
ทำเสร็จแล้วค่อยคิดเงินนะคะก็แล้วแต่เพื่อนจะให้แล้วแต่เพื่อนจะเมตตานะคะว่าเพื่อนจะให้เท่าไหร่เนาะ
อ๋อ ครับผม อืม
พวกงานบริจาคบาทอยู่แต่ค่าต้นไม้ก็ยังบริจาคบาทอยู่
<laughs>
แก้วแท้
เออ มีกาแฟด้วยนะครับ กาแฟอะไรเนี่ยดูสิ
วิกาแฟโกโก้
เอากาแฟกกอกตัวนี่โต๊ะกินกาแฟเนาะนี่
อ๋อ
<coughs>
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อโอ้ได้หญิงพระงามค่ะแต่
เอาถามเจ้าของบ้านก็เด้อไปสิติดแบบใดฮะ
หญิงพระก็พักเนาะค่ะเนาะเอายังไงก็อย่าลืมมาตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กาแฟกกอกด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตมาทำงานรับเหมาให้พี่ชิดก่อน วันนี้มาเหมาติดวอลเปเปอร์นะคะ เหมาเหมาไปไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้นะคะ ก็เหมาเหมาไปนั่นแหละค่ะ
อืม
<laughs> ดีดีก็อยู่บ้านเฉยๆนะวันนี้นะ
ใครมาซื้อกาแฟก็สั่งเอาเนาะ
ใครมาซื้อกาแฟก็ตะโกนห้องเอาเด้อค่ะเด้ออยากกินกาแฟก็ได้
แม่ค้าขายกาแฟมารับเหมาอยู่พี่เด้อติ
แอนรับจ็อบนะคะ วันนี้รับจ็อบนะคะ
อืม โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับกาแฟกกอกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็มาติดวอลเปเปอร์
ติดวอลเปเปอร์มีสีนี่ดูสีเพิ่มซะก่อนดูสีวอลเปเปอร์เพิ่มซะก่อน สีชมพูกับสีฟ้า แต่กะว่าน่าจะติดสีฟ้าให้หมดซะก่อนนะคะ
ถามเจ้าของบ้านก่อนเด้อ
โอ้เจ้าของบ้านก็ต้องตามใจสร้างแล้วเนาะจะว่าเงื่อนตามใจเลย
โอเคนะครับ สวัสดีครับ